นะครับ นะฉลาดไหมไม่ยอมถือ <laughs> นะทีนี้เราเข้าใจว่า นักเรียนรู้ไหมครับว่าไอทีวี วิดีโอ ทีวีวิดีโอเครื่องชาร์จแบตชาร์จกล้องชาร์จมือถือ ชาร์จถ่านชาร์จอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ขินเจียสว่านไฟฟ้า นักเรียนคราวที่แล้วเคยบอกให้ฟังแล้วใช้ไฟ อะไรครับ หลอดนีออนนี่เป็นหลอดอิเล็กทรอนิกส์หลอดตะเกียบ เราเข้าใจว่าเป็นใช้ไฟกระแสสลับ220โวลต์
ใจว่า
เข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ความจริงไม่ใช่ หลอดพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดที่พูดถึงเนี่ยใช้ไฟกระแสตรงก็ได้ ใช้ไฟกระแสตรงก็ได้ ใช้ไฟกระแสตรงตั้งแต่100ถึง220โวลต์ก็ได้ มันเกิดอะไรขึ้นครับคนนี้ ถามว่าอย่างนี้เราต้องแปลงไฟไหมครับ
ไม่ต้องใช้
ถ้ามันใช้ไฟกระแสตรงต้องแปลงไฟไหมครับ
ต้องครับ
ถ้าเราต้องการไฟกระแสตรงสัก200โวลต์นี่เราจะใช้โซล่ากี่แผ่นต่ออนุกรมกันครับ
ต้องการเท่าไหร่ครับ
ใช้กี่แผ่นครับจะใช้200โวลต์เนี่ย จะใช้ไฟกระแสตรง 200โวลต์จะใช้กี่แผ่นครับ
200 โวลต์นะแผ่นละเท่าไหร่เมื่อกี้ของเราแผ่นเท่าไหร่
แผ่นละ 40
แผ่นละกี่โวลต์แผ่นละ50โวลต์
50 โวลต์
แผ่นละ50
จะใช้กี่แผ่นครับ
กี่แผ่นอนุกรมกี่แผ่น
สี่แผ่น
4แผ่นใช่ไหม
สี่แผ่น
4 แผ่นก็200 โวลต์50
ใช่ไหม
200
สี่แผ่นครึ่ง
ทีนี้เดี๋ยวลุงจะฉายวิดีโอให้ดูดีกว่าดูของจริงเลย นะครับเพราะว่า
คราวนี้ ถ้างั้นเขาทำอินเวอร์เตอร์มา จริงๆเพื่อใช้กับอะไรครับอินเวอร์เตอร์เขาต้องการให้เราใช้กับอะไร
ตอนนี้มันเป็นเรื่อง เคยส่งมาในเมลของกลุ่มแล้วเห็นไหมอ่านดู คือตอนนี้นักเรียนดูนะครับ ไฟทั่วโลกเนี่ย เป็นไฟกระแสสลับ ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับข้างนอกก็เป็นไฟกระแสสลับแต่ว่าตอนนี้นะครับเขากำลังจะเปลี่ยนใหม่เพราะว่าไฟกระแสสลับนี่มันสูญเสียสูงมากมันต้องใช้หม้อแปลงใช้สายส่งอะไรเนี่ย มันเสีย 7% ทั้งประเทศนะครับ 28,000 เมกะวัตต์เนี่ยเราเสียกำลังไฟไป 1,900 เมกะวัตต์เท่ากับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์2โรง
เฉยๆเลย
หายไปทิ้งเลยนะทีนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสตรงแล้วไม่หาย เขาเลยกลับมาเปลี่ยนกันใหม่ตอนนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสตรงเนี่ยไอ้ผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันแอบเปลี่ยนแล้ว มันแอบเปลี่ยนหมดแล้วนะครับตอนนี้ทีวีวิดีโอ ตู้เย็นที่เป็นรุ่นอินเวอร์เตอร์นะครับเครื่องซักผ้าที่เป็น DC ไดที่เป็นอินเวอร์เตอร์ แอร์รุ่นไดกินอินเวอร์เตอร์ ใช้ไฟ DC 100ถึง220 โวลต์ได้หมดแล้ว หลอดตะเกียบใช้ไฟ DC 100ถึง220 โวลต์ได้หมดแล้วหม้อหุงข้าวไฟฟ้าใช้ไฟ DC 220 โวลต์ได้แล้วหุงข้าวได้เลย จบหมดแล้วครับตอนนี้ เขาทำมานานแล้วทำมา10 กว่าปีแล้วเขาไว้รองรับการเปลี่ยนระบบไฟฟ้าทั่วโลกให้เป็นไฟ DC โดยที่ถ้ารัฐบาลประเทศไหนเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เฉยๆ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับถ้าเกิดรัฐบาลเปลี่ยนโดยที่เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย จะเกิดความโกลาหลใช่ไหมครับโกลาหล
แสดงว่าอินเวอร์เตอร์มีไว้เพื่อทำหน้าที่ปรับกระแสสลับให้เป็นกระแสตรง ใช่ไหมครับ DC ปรับให้เป็น DC
ใช่ใช่
เพราะว่าเพิร์ถือน่าจะดีกว่านะเพิร์
ไม่ถนัด
ไม่เป็นไรเอาอันนี้ก็ได้เอาอย่างเงี้ย ต้องหันอันนี้ไว้ คืออินเวอร์เตอร์เนี่ยทำหน้าที่แปลงไฟกระแสตรงจากโซลาร์เซลล์จากแบตเตอรี่เนี่ย12 24 โวลต์ให้เป็นไฟ220 โวลต์ กระแสสลับ ซึ่งไฟฟ้ากระแสสลับนี่ยุ่งมากเพราะว่าถ้าเราเปิดไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยสมมติเปิดทีวีเนี่ยพอมีหินเจียมีสว่านไฟฟ้าไปเนี่ย
ก็แปลงกลับอีก
มันก็กวนอีกมันแปลงกันไปแปลงกันมาเพราะว่า
แปลงกันมา
จริงๆในเครื่องใช้ไฟฟ้านี่มันเป็นกระแสตรงมาตั้งนานแล้ว มันเป็นกระแสตรงมาแต่ต้นแล้ว แต่เราไปแปลงกันไปแปลงกันมาเพราะอันนี้ก็เป็นกระแสตรง เพราะฉะนั้น กลายเป็นว่าเรื่องที่สำคัญคือว่าเดี๋ยวลุงจะใช้แบตเตอรี่แค่10ลูกนะครับวันนี้เตรียมให้ไม่ทัน ใช้แบตเตอรี่แค่10ลูกเนี่ยเอาไปเปิดทีวีได้แต่จะฉายวิดีโอให้ดูเปิดหินเจียเปิดสว่านได้ นะครับเดี๋ยวดูกันนะครับก่อนที่เด็กจะกลับ4 โมงเนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเราจะได้ทำทดลองกันต่อ